หันมาดิ
เฮ้ย
ชัดเจนไม่รู้ก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ขอตอบครับปลาวาฬ
บางระมาดเย่เอเอบางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่ สวัสดีครับพวกเรา
บางระมาดมา
มา มา
มา มาวันนี้เราจะมาเล่นอันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่เลยนะเราคิดขึ้นมาได้เลยไม่ได้ไปเอามาจากช่องไหนเลย
ผมเห็นในวาไรตี้เกาหลีนะ
อ่ะรู้แล้วเหรอทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
จะเห็นไปก่อนแล้วเหรอ
เห็นไปก่อน
วันนี้ชื่อเกมพายกระแซบส่งต่อภาพวาด
อะไรครับ
นี่คิดมาใหม่เลย
ไม่ใช่พายกระซิบแต่เป็นกระแซบ
ไม่ใช่ กติกาก็คือจะมีหนึ่งคนไปรับโจทย์มาว่าได้โจทย์อะไรแล้วมา
พี่พูดพี่พูดแล้วเดี๋ยวผมทำท่าทาง
โอเคมีหนึ่งคนไปรับโจทย์มาได้มาแล้วมาวาดภาพปึ๊บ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 เอาให้เพื่อนดูนี่เพื่อนดูเสร็จปึ๊บจำจำ
ดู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 เธอทำ
เสียเลย
ไปยะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไปยะ
เสีย
ดูเสร็จเพื่อนจำพอจำเสร็จเพื่อนวาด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 ที่จำได้ส่งไปให้คนต่อไปและให้คนสุดท้ายทายให้ได้ว่าภาพที่วาดนั้นคือภาพอะไร
แล้วคนนี้ใครอะคะ
คนนี้คือสีสมรไง
สีสมอนมา
เอ๊
เอ้ย
สีสมรกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าเราเล่นกันสี่คนจะน้อยเกินไปต้อง
ทำอีกครั้งแล้ว
อ่า
ให้สีสมรมาช่วยใช่
คือเอาจริงๆอะอยู่ในเนี้ยหนึ่งสองสามมีทักษะพวกเราอะไม่มี
เฮ้ยนัดกันได้อยู่นะ
เฮ้ยไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ได้
วันนี้มันจะมาวัดความสามัคคีไม่ได้แข่งกันเป็นเดี่ยวต่อเดี่ยวนะแข่งกันเป็นทีมพวกเราเนี่ย
อ่า
อ๋อเราเล่นกันเป็นทีม
ว่าเป็นทีม
ใช่
อ๋อโอเค
เป็นทีมบางระมาดเลยว่าจะ
โอเคโอเค
ได้สักกี่คะแนนวันนี้จะได้จะถูกสักกี่คะแนน
ห้ามแกล้งกัน
ไม่แกล้งวันนี้คือมาแบบว่าจริงจังเลย
หมวดวันนี้เป็นหมวดอะไรครับป๋า
หมวดประยุทธ์
Run. เป็นหมวดสัตว์สัตว์ สัตว์ ในฐานะนะครับที่ผมเก่งเรื่องวาดภาพมากนี่ครับ พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวกูจะส่งมาให้มึงแบบชัดเจนเอง
โอเค
กล้าครับ
มาแล้ว
รู้ไหม
โอเคพอจะรู้นะ
ไป
ไปนี่คือกดจับไปแล้ว
จับแล้ว
เอา
เอา
เรียบร้อยแล้วเกมละแพ้ละ
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วครับ
เอากระดาน
เร็วเร็วเร็วไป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 ตอนนี้นะครับก็มาถึงครึ่งทางแล้วยังครับมาแล้วครับไม่น่าจะยากตรงไหนเลยนะครับโอ้โห
เฮ้ย ไอ้
พี่ป่าครับ
ครับ
คนต่อไปหันมาเลยครับคนต่อไปครับ
เสร็จแล้วครับสามสองไป
เฮ้
จับเวลาแล้วจับเวลาแล้ว
ไม่น่ายากครับไม่น่ายากอันนี้ไม่น่ายากเลยจริงๆแล้วก็ยังต่อสู้ได้ต่อไปครับ
ไอ้
ผมบอกเลย วิเคราะห์ก่อนมีหนวดเนี่ยคือแมวแน่ๆไม่แมวก็เสือไม่เสือก็หนู
คิดดีๆ
รู้สึกรู้สึกมันเหมือนโดเรมอนแต่โดเรมอนไม่ใช่สัตว์ผมขอตอบครับหนูแฮมสเตอร์
เป็นคำตอบที่ที่ ถูกต้อง ถือว่าทีมเราสามขีดี
สามัคคี
แต่ผมว่าน่าจะมาตายเพราะคุณนะ
ฉันจะทำให้ได้เลย จะมีอะไรยากเกินกว่าจินตนาการของเรา
อ่าอ่า
แย่แล้ว แย่แล้วครับ แต่ผมว่าผมทำได้ โอเคครับ
น้ำตาขาเบ้า เขารักเตงนะ และเตงเหรอจ๊ะ
ใครๆก็รู้อ่ะอันเนี้ยเฮียหันมาได้เลยมันไม่ง่ายขนาดนั้นดูดีๆมันมี detail บางอย่าง
ไม่ออกเลยวะ
รู้ว่าเป็นตัวอะไรแล้วใช่ไหม
เป็น
ไม่
อ้าวเฮีย
นี่ไง ศิลปินรัสเซียไง
เตียงดูดีๆเตียงรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรแต่เตียงรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรใช่ไหมล่ะ
อุ้ยหมีทำอะไร
ยากว่ะ
ศิลปินรัสเซียไง
มันยากนะเตียงดูดีๆมัน
ชอบวาดรูปแนวเนี้ย
มันมีอะไรที่มันมีแบบนี้
แนวแบบว่าพวก
แต่เป็นสัตว์เหรอ
เป็นสัตว์สิ
เอ่อ
เดี๋ยว
เฮ้ยฟังด้วย
เดี๋ยว
ไอ้ตรงนี้ก็คุยนะแกไม่รู้
เราไม่ออกว่าคือตัวอะไร
แต่ถ้าเตียงส่งไปเงี้ยเขาเชื่อว่าพี่หมีเนี่ยตอบได้ถ้าเตียงส่งไปแบบนี้เลยนะ
อ่าได้ลอกรูปเลยได้ปะ
เออ เฮ้ยเรา
พร้อมค่ะไป
ผมเร็วนะครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละส่งอะไรอันนั้นไปอันนั้นแหละนั่นแหละเออ
เรียบร้อย
อุ้ยเขียนตรงนั้นได้ไงลบออกไงอ่ะ
ก็มันต้องลบสิ
เฮ้ย
วี detail
อะไรวะเนี่ยอันนี้คือ detail เหรอ
หนูว่าส่งมาอย่างเงี้ยหนูวาดเหมือนเดะนะเก้าสิบเก้าจุดเก้า
เตรียม
เฮ้ยทำไมเขียนอย่างนั้นน่ะ
เปอร์เซ็นต์
ส่งไปอย่างนี้ได้แน่นอน
อะไรวะพร้อมครับ ใช่ไหม
ส่งไว้ได้ชัวร์
อะไรวะกูยังไม่รู้เลยว่ากูว่าอะไรลงไป
กล้าตอบได้กล้าหันมาลูก
นี่คือ detail เขาบอกว่าจะเป็นน้ำเงิน
มันเป็นสัตว์ใช่ไหม
มันเป็นสัตว์แต่กูไม่รู้ว่าคืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ detail คืออะไรนะ
ไม่รู้
เอาตามจินตนาการกูเลยนะ
เออ
อ่ะไป
แล้วแต่มึงเลย
นี่ตัวอะไรแล้วเนี่ย
ไอ้เอ้ ยคาหัวมึงเอ้ย
ลื่นลื่นลื่น
ก้าวจะหมดเวลาแล้ว
มันมาเลยพี่หมี
โว้ you got me you got
มันต้องเป็นแมงอะไรสักอย่างเนี่ยเลย
มันคุ้นนะแต่กูไม่รู้จักชื่อมัน
โอ้โห ดูดีๆแต่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย ไอ้สัส
เออขอตอบครับมันคือไฮยีน่า
ช่างเลย โอ้ย
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
มันจะไปถูกได้ยังไงโอ้
อ่ะ กล้าตอบไล่มาเลย
จริงๆมันต้องมี detail คือจุดๆตรงนี้ผมคิดว่าน่าเป็นแมงอะไรสักอย่างแมงกุจิแต่ผมเพิ่งคิดออกเมื่อกี้
แมงจีผิด
สิงโต
ถูกต้องแต่เป็นสิงโตอะไร
สิงโตทะเล
ไม่ใช่
สิงโตอะไรอ่ะไม่
สิงโต
สิงโตอะไร
ตัวผู้
อ๋อหำมันนะหำสิงโต
ไม่สิงโตตัว สิงโตตัวผู้มันก็มีแค่แผงคอสิงโตตัวเมียไม่มี
ใช่
มึงไปทำให้มันงงตรงนี้ไง
เออมึงไปเพิ่ม detail ไอ้เหี้ย
เออ สิงโตตัวผู้มีแผงคอแต่สิงโตเมียไม่มี
ก็ผมกลัวที่จะแบบว่าไม่ชัดไง
เออ
มึงไปทำให้มันงง
ใช่ถ้าบอกสิงถ้ามาสิงโตอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิงโตแล้วจบแล้ว
ผมกลัวพวกคุณตอบแค่สิงโตไงผมไม่กลัวตัวผมกลัวคุณลืมตอบตัวผู้ นะเข้าใจปะ
พี่ก็อย่าแถมาก
โอ้โห นี่ครับ
เฮ้ยมันเยอะ
อืมพร้อมครับ เตียง
ครับ
เชิญรับชม ดูไหม คือแบบ มา
อ่ะ
ลองดู
พร้อมค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
เฮ้ย ได้แล้วแหละ ได้แล้ว
ไหนให้ดูเลยโอ้โหชัด
ชัดคืออะไร
ค่อนข้างที่จะชัดคิดว่ามันไม่มีแค่นี้แน่นอนเดี๋ยวจะไปเหมือนที่เตียงมาเลย
ไป
เดี๋ยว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 ยังไม่เปิดเลย
เติมได้เติมได้ ไป
ไหนขอดูหน่อยพี่หมียังเปียบ มาพี่หมีผมมาจากเตียงเลยแบบพอดีพอดี
รู้ผมรู้แล้วครับว่ามันคือตัวอะไรผมจะไม่วาดแบบนั้น
เฮ้
โอเค นี่แหละต้องถูกต้องแล้วต้องให้
ย
อ่ะ
ต้องให้เขาแก้
พร้อม
สวย
พร้อมรู้ยังไงก็รู้
คำตอบครับผีเสื้อ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ผมก็คิดว่าผีเสื้อ
แต่เตียงตอบว่า
หนูว่านกเจอชนิดแหละแต่ว่าดูจากปีกนะเป็นซี
อินทรีปะ
ฟีนิกซ์
เออ
นกอินทรี
โอ้
โอ้ย
ย
ไหนแล้วแล้วเราเหมือนกันตรงไหนเนี่ย
นี่ไงเราเหมือนกันตรงนี้ไง
อ๋อกูรู้แล้ว
มีหนวดด้วยเหรอ
พลาดตรงไหนพลาดตรงไหนนะ
เออ
พลาดตรงไหนนะ
อะไรพี่เห็นของเอียพี่จะรู้ว่าเป็นอินทรี
มีหนวด
อินทรี
เอาละ
อ่าผิดก็ผิดแล้วผิดก็คือ
อ้าว
อ่ะผิดก็ผิดนะผิดผิดผิดเอา
ผิด ใครอยากแก้ตัวใครอยากแก้ตัวเรื่องว่า
อย่างซ้ายเรามังกรคอสัตว์สองแสน
พร้อม
ไม่ยาก
เฮ้ย
มาพร้อมค่ะ
บายใจนั้นเบาโอเค
อ่ะเรียบร้อยพี่ป๋าหันมาครับ
เอาละเอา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 
หรือ
ไม่ยาก
โอเคโอเคโอเค
ดูเหมือนว่าเราจะสามารถส่งต่อได้อย่างสวยงามนะ
พร้อมครับ
ไป
ผมกำลังว่าเลย นี่พร้อมครับบังนัด
พร้อมนะ
คุณมั่นใจแค่ไหนผมหลับตาก่อนผมไม่บอก
โอ้โหมั่นใจแล้วเลยว่าคุณรู้แน่นอน
มั่นใจแค่ไหน ว่าคืออะไรแต่ว่าอยู่ที่ว่าผมจะส่งไปได้ไหม
ใช่แล้ว ถูกต้อง
โอเคขอหน่อยเฮ้ย
นี่
โอ้โห ครั้งนี้คือคุณคุณมาแบบว่า
ชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนสุดๆไป
พร้อมนะครับเอา
ไปไปไป
เดี๋ยวขอแป๊บเดียวเหมือนเปียบ เหมือนเปียบเหมือนเปียบแต่อาจจะกลายเป็นอีกตัวหนึ่งได้ง่ายๆเลยถ้าไม่มีอันนี้อ่าเดี๋ยวผมมีอันนี้ผมว่าได้โอเคครับคุณหมีพร้อมแล้วผ่านมาสิ
เออ
เฮ้ย
ชัดเจนไม่รู้ก็แบบไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ง่าย
ง่าย
ข้อนี้ง่าย
ง่าย
ตอนนี้ง่ายอย่าทำให้คุณกล้าผิดหวัง
เอายังครับ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เนี่ยอะไรก็มันยากเหมือนกันนะ
บอกเลยว่าง่ายดูจากลักษณะอะไรที่เป็นจุดเด่นเราต้องมองภาพให้ออกว่าจุดเด่นของภาพนี้คือตรงไหน
ขอตอบครับขอตอบ
ครับ
ปลาวาฬ
เป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถ้าไม่มีอันเนี้ยเป็นหนอนแน่
ตาม
ถือว่าอันนี้นัดมาถูกนะนัดมาถูกทำไมถึงรู้กล้าคิดทำไมถึงรู้
เพราะว่าตอนแรกเหมือนมะม่วงแต่ว่าไม่ใช่สัตว์ไงก็เลยรู้ว่ามันเป็นปลาวาฬหรือเปล่าเพราะว่ามีอย่างนี้น้ำออกมา
นี่ผมบอกแล้วเติม detail ตรงนี้
ฉลาดหลักแหลม
ถ้าเป็นคุณตอบคุณจะตอบแมวน้ำเลยตัวนี้ แมวน้ำมากกว่า
อ้าย
ตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับดูว่าครั้งนี้เราจะสามารถทำคะแนนได้หรือไม่
ไปเลย
ต้องคันว่ะ
อ่า ไป
เหมือนมันเสีย เฮ้ย
พร้อมแล้วครับ
ต้องชมกล้านะเพราะกล้าว่ารายละเอียดตรงนี้มาได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลย
อ๋อเสียเวลาเลยพี่หมี
มองมองไอ้สัส
เย่ทันใส พรุ่งนี้สกียี่อยู่ให้แหลก
เฮ้ย
รู้ไหมฮะว่าคืออะไร
เออเออเอออันนี้อันนี้อันนี้พร้อมครับ
มีซี่โครง
รู้แล้วฮะว่าภาพเพราะใครนะก็
มา
โอ้โห พี่หมีวาดมารู้ไหมว่าตัวอะไร
รู้
รู้แล้วว่าแบบนี้เหรอ
เออ
สัตว์บนโลกก็มีอยู่ไม่กี่ชนิดหรอกที่มันเด่นๆนะมันไม่ยากอะไร
ในนี้มีจุดเด่นอยู่
มี
มีสิ่งที่อ๋อวาดตามพี่แล้วกัน
เฮ้ยหนังการ์ตูนการ์ตูนไม่เคยดูนะไม่เคยจำหรอก
ตาย
เลยอ่ะ
ตาย
พอเวลาพอเลย ก็บอกมาก็มาอย่างนี้ก็มาอย่างนี้ อ่าลองดูแล้วกัน
รู้ไงเด็กก็รู้ไง
เฮ้ย
รอบสุดท้ายขอให้เจียงตอบถูกด้วยนะฮะ
ง่ายอยู่มั้ง
อ่ามา
สุนัขจิ้งจอก
ถูก
ตอนแรกอ่ะพี่หมีวาดอ่ะอันนี้ผมดูเป็นจิงโจ้
โอ้ ก็จบกันไปสำหรับเกมพรายกระแซ่บส่งต่อภาพวาดนะครับ มีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพวกเราชาวบางระมาดกันด้วยคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเราชาวบางระมาดให้มียอดสักถึงหนึ่งแสน subscribe เลย
อยากให้พวกเราวาดภาพเหมือนอะไรลองคอมเมนต์มาได้
อาจจะเป็นหมวดหมวดอื่นต่อไป
โอเคไป
Yeah โอ้พวกกูบางระมาด yeah เอโอ บางบางบาง